กำพลปัญญาโกเมศผู้ร่วมก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าตอนนี้ขายข้าวเปลือกได้กิโลกรัมละ6บาทหรือเกวียนละ 6,000 บาทแต่ต้นทุนปาเข้าไป 8,000 บาทขาดทุนเกวียนละ 2,000 บาททันทีโรงสีมีต้นทุนสีข้าวเปลือกเป็นข้าวสารเกวียนละ 18,000 บาทประชาชนซื้อข้าวสารหอมมะลิถุงละ5กิโลกรัมประมาณ180บาทคิดเป็นกิโลกรัมละ36บาทหรือเกวียนละ 36,000 บาทคำถามที่ชาวนาฝากถามแล้วส่วนต่างเกวียนละ 18,000 บาทหายไปอยู่กับใคร จะดีกว่าไหมถ้าเอาส่วนต่างเกวียนละ 18,000 บาทส่วนหนึ่งแบ่งให้ชาวนาขายข้าวเปลือกได้ราคาสูงขึ้นส่วนหนึ่งแบ่งให้ผู้บริโภคทำให้ประชาชนซื้อข้าวสารถูกลงโดยแนวคิดตั้งกองทุนสร้างอนาคตชาวนาออกเหรียญดิจิทัลอาจใช้ชื่อว่าเหรียญสร้างอนาคตชาวนาโดยผู้ถือเหรียญมีสิทธิ์ซื้อข้าวสารหอมมะลิเดือนละ1ถุง5กิโลกรัมที่ราคา120บาท ผู้ถือเหรียญสามารถซื้อข้าวสารถูกลงถุงละประมาณ60บาทประหยัดไปได้กว่า 30% คล้ายกับการเป็นสมาชิกสินค้าต่างๆแล้วได้ส่วนลดพิเศษหลังจากการออกเหรียญ ขายให้กับผู้บริโภคเพื่อเพิ่มสภาพคล่องและมูลค่าของเหรียญนี้เงินที่ระดมทุนได้จากการขายเหรียญรวมกับเงินสนับสนุนจากภาครัฐนำไปชำระหนี้ชาวนาบางส่วนและพัฒนาวิสาหกิจสร้างอนาคตชาวนาจัดหาเครื่องจักรยุ้งฉาง เครื่องสีข้าวเครื่องกำจัดมอดเครื่องบรรจุถุง ปุ๋ยยาฆ่าแมลงรวมถึงการติดตั้งโซลาร์พาเนลและการนำเทคโนโลยี smart farming มาใช้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลดค่าใช้จ่าย วิสาหกิจสร้างอนาคตชาวนาจะรับซื้อข้าวเปลือกกิโลกรัมละ12บาทหรือเกวียนละ 12,000 บาทชาวนาได้ราคาสูงขึ้นเกวียนละ 6,000 บาทหรือเพิ่มขึ้น 100% สีข้าวเป็นข้าวสารบรรจุถุงขายผ่านช่องทางกระจายสินค้าของรัฐหรือขอความร่วมมือกับภาคเอกชนเช่นสาขาไปรษณีย์ไทยร้านสะดวกซื้อตามปั๊มน้ำมันปตท.หรือบางจากธกส.สาขาต่างๆ